ครับ
สวัสดีครับ
บี ที เอส เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อ่าคุณจักรกริชให้ตัว Asian Insulator กับ บี ที เอส ไว้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ ไอ นี่คือแนะนำขายนะครับ ส่วน
อ๋อเอ
อ๋อแนะนำขายครับผม
ครับ ส่วน บี ที เอส เราให้ซื้อนะครับ ราคาเป้าหมายหลังจากที่มีการรวมพาร์อยู่ที่ เจ็ด บาทนะครับ เรายังคงยืนยันให้ซื้อเหมือนเดิมครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
เป้าหมายเท่าไหร่นะคะตัวนี้
เจ็ด บาทครับ
เป้าหมายเจ็ดบาท
ครับ
ตอนนี้บริเวณห้าบาทยี่สิบ
ก็ upside อีกประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้น
ได้ได้ค่ะแรงซื้อแรงขายที่เกิดขึ้นสำหรับหุ้นตัว บี ที เอส นี้จะเป็นแรงซื้อแรงขายลักษณะไหนได้ตามไหมคะ
อะไรนะครับ
แรงซื้อแรงขายของหุ้น บี ที เอส นะคะ เป็นลักษณะแรงซื้อแรงขายลักษณะไหนคะตอนนี้มีสถาบันเข้ามาเก็บไหมหรือว่า
ครับ คือสถาบันเนี่ยมีนะครับ ส่วนสถาบันที่ขายที่เขาถืออยู่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ล้านพัน Goldman Sachs เนี่ยก็ยังคงขายต่อเนื่อง นะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีทางนักลงทุนไทยแล้วก็นักลงทุนสถาบันเนี่ยแม้กระทั่งคุณคิริเองพยายามติดต่อกองนี้เหมือนกัน
อืม
ว่าให้ขายผ่านทางเขา
อ๋อคุณคิรีก็ตามเก็บหุ้นคืนถ้ากรณีที่มีคนขาย
นะครับ ครับเพียงแต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะยังคงตกลงกันไม่ได้ คนขายอาจจะยังขายอยากขายแพงนะฮะ
อืม
คนซื้อก็อยากขายอยากอยาก
ขายซื้อถูก
คนซื้อก็อยากซื้อถูกๆนะครับ ตอนนี้มันก็เลยทำให้เป็นปัจจัยที่กดดันราคาหุ้นในกระดานอยู่ แต่อะไรก็ตามเนี่ยถ้าพูดโดย fundamental แล้วเนี่ยผมแนะนำนะว่าตัว บี ที เอส เองนะเหมาะสำหรับการลงทุนระยะกลางจนถึงระยะยาวเพราะเชื่อศักยภาพในการทำกำไรของบริษัทครับ
ค่ะ คือธุรกิจมันดีนะคะคุณจักรกริชแต่ในเรื่องของผู้บริหารนั่นสิ
ธุรกิจมันดีไหมนะครับธุรกิจตัว
อืม
transportation เขาเนี่ยดีมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยอดของผู้ที่ใช้โดยสารเนี่ยทำ new high อย่างต่อเนื่องนะครับประมาณเจ็ดแสนคน
ค่ะดิฉันก็เป็นลูกค้าด้วยแหละทุกวันเลย
เจ็ดแสนคนต่อวันนะครับ
<laughs> ค่ะ
นะครับ แล้วก็พอมันมีส่วนต่อขยาย ไม่ว่าจะเป็นตัว bearing เอง หรือว่าตรงฝั่งธนเองเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ก็ฟีดผู้โดยสารเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีโบกี้ใหม่เข้ามาอีกนะครับประมาณช่วงเดือนกันยาอีกสามสิบโบกี้เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะฟีดผู้โดยสารทำให้ยอดยอดผู้โดยสารเนี่ยมันโตขึ้นมาอีก
ค่ะ ค่ะ
อืมครับผม
นะครับนอกจากนี้เนี่ยมันมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องบริษัทโฆษณานะครับที่กำไรประมาณบาทหนึ่งต่อหุ้นนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็โตอย่างต่อเนื่องครับ ทางทิสโก้เองเนี่ยจะเป็นคนเอาบริษัทลูกของ บี ที เอส บริษัทนี้นะครับ เข้ามาจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ประมาณช่วงเดือนกันยา อันนี้ก็เป็น catalyst ที่จะส่งผลให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อ นะครับจากกำไรบริษัทลูก
ค่ะ
เพราะว่า บี ทีเอส
ค่ะ
เองเนี่ยถือหุ้นบริษัทนี้อยู่ที่ประมาณบาทหนึ่ง
โอเค คืออนาคตธุรกิจของเขาดีหมดนะคะคุณจักรกริชแต่ว่า
ดีหมดครับ
ในเรื่องของทางด้านเขาเรียกว่าธรรมาภิบาลของไม่
เรื่องของราคาก็ต้องว่ากันอีกอย่างหนึ่งครับ
หลักหลักธรรมาภิบาลของผู้บริหารของบริษัทนี้เคยมีประวัติอยู่เยอะไม่ใช่เหรอคะ
เออมันก็มี <laughs> ตอนสมัยปี สี่สิบ ก็หลายบริษัทนะครับ
ใช่
ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่ประสบกับปัญหาวิกฤต
อืม ค่ะ
ธรรมาภิบาลเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แต่อันนี้ที่ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำตาม fundamental
ค่ะ
นะครับ ซึ่งถามว่าธรรมาภิบาลมันจะเกี่ยวข้องไหมก็อาจจะมีมีส่วนครับแต่ตอนนี้
ค่ะถ้าเจ้าของไม่ซื่อจริงๆอ่ะ
อะไรนะฮะ
ถ้าเจ้าของไม่ค่อยซื่อทิ้งหุ้นลงมาอาจจะทำให้กระดานหุ้นแดงเถื่อก็ได้
ข่าวข่าวอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ไปเช็คว่า
ไม่ไม่นี่เราคุยกันเรื่องจริงกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น
อะไรฮะ
ไม่รู้ถามคุณ <laughs> ค่ะ ค่ะก็อ่า
ก็ มันก็คงจะมีข่าวนะครับเกี่ยวกับทางผู้บริหารนะครับ
ค่ะดิฉันได้ข่าวมา อืม
แต่อันนี้คือผมก็ดูจากไอ้ตัวงบกำไรขาดทุนที่เขาส่งมาตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะค่ะ
<laughs> ก็พูดตามนั้นละกันนะครับเดี๋ยวจะถูกฟ้องฟ้องเรียกค่าเสียหายอีกหมิ่นประมาท
ค่ะค่ะ ฟ้อง <laughs> ไม่เราพูดถึงว่า
นะครับก็เป็นคุณม่อนพูดคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับผม
เออ ได้ได้ได้ค่ะไม่เราสงสัยเฉยๆเราถามกันว่าเอ๊ะมันน่าไว้ใจหรือไม่น่าไว้ใจกันนะกับเรื่องราวตรงนี้
ถ้าฟ้องฟ้องคุณม่อนนะครับ
นะคะค่ะก็แค่เล่าเล่าสู่กันฟัง
ครับ
ค่ะก็แนะนำกันต่อสำหรับ
ครับ
บี ที เอส แล้วสัปดาห์นี้คุณจักริดแนะนำตัวไหนยังไงคะ
เอ่อสำหรับสัปดาห์นี้ผมแนะนำขายนะครับคือตอนนี้เนี่ยตลาดเองขึ้นมาค่อนข้างตื้อแล้วข่าวดีก็รับไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะจบรอบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากมีหุ้นก็แนะนำขายทางกำไรออกไปครับ
อ๋อที่เราเราได้กำไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแนะนำขายหมดเลยนะ
ขายหมดเลยนะฮะไม่มี
ครับ รอรอบใหม่ครับ
รอรอบใหม่ <laughs> รอบใหม่ที่ว่านี่รอรับที่ดัชนีเท่าไหร่คะ
เออผมมองนะครับแถวๆประมาณลองดูพันสองร้อยจุดก่อนนะครับ
พันสองร้อยจุดนะ
ครับ
อ๋อตอนนี้พันสองร้อยยี่สิบสี่ก็ถอยไปอีกประมาณยี่สิบจุดเท่านั้นเอง
เอ่ออันอันนี้คือรับแรกครับคือถ้าหากรับไม่อยู่เนี่ยโอกาสที่จะลงไปเล่นแถวโลเดิมพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซึ่งเป็นเป้าหมายของเราเนี่ยมีความเป็นไปได้สูง
อ๋อรอรับตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อืมอืม ก็มองว่าเสี่ยงเสี่ยงแล้วไหมคะราคาระดับระดับนี้นะคะ
มันเต็มมูลค่าแล้วล่ะครับ
<laughs> เต็มมูลค่าแล้วมูลค่าของตลาดหรือว่ามูลค่าของอะไรคะ
เอ่อเซ็ตโดยรวมเนี่ยเราให้เป้าหมายทั้งปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด จุด
อ๋อมันโดนไปแล้ว
ตรงนี้ไป upside เลยไม่ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะครับจากตรงนี้
อ๋อ
อืมครับผม
มันก็หมดแล้วใช่ไหมคะตอนนี้หมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
โอเคในมุมของคุณจักรกริชหมดแล้วนะคะสำหรับ
ครับ
ตัวเซ็ตนะคะตอนนี้อืมค่ะมีอะไรไหมคะคุณฮิรันคะ
ครับ อะไรนะครับ
ก็
อ๋อเท่านี้แหละค่ะที่ที่สอบถามข้อมูลขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ